สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำโมเดลการ์ตูนเรื่องใหม่กันนะฮะ เป็นเรื่องที่ผมได้มาเมื่อเดือนก่อน หรือว่าไหนผมไม่แน่ใจนะฮะ แต่ว่าก็ถึงเวลาอันสมควรที่เราจะมารีวิวโมเดลตัวนี้กันแล้วนะครับ โมเดลตัวนี้นะครับมาจากเรื่องเพื่อนสมัยเด็กไม่มีวันแพ้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Love Comedy Animation นะครับ เกี่ยวกับรักๆ เป็นซีรีส์ light novel แนวรักตลกนะครับ ที่เขียนโดยชูอิจิ นิมารุนะครับ แล้วก็วาดภาพประกอบโดยอุอิชุงุเระนะฮะ อาจจะออกเสียงผิดพลั้งพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ อันนี้ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ ASC2 นะครับ Media Works ในเครือของเดงเงกิบุงโกะนะครับ เมื่อเดือนมิถุนา 62 นะครับ ปัจจุบันเขียนมา 9 เล่มแล้ว ได้รับการดัดแปลงเป็น manga นะครับ โดยวาดรูปโดยเรียวอิโต ตีพิมพ์โดยนิตยสาร Comic Alive รายเดือนนะครับ แล้วก็เป็นนิตยสารแนวเซเนงของสำนักพิมพ์ Media Factory ตั้งแต่เดือนพฤศจิกา 62 นะครับ อันนี้ก็ดัดแปลงเป็นซีรีส์อนิเมะนะครับ โดยสตูดิโอโอโดงาโกโบนะครับ ออกอากาศตั้งแต่เดือนมิถุนา 62 นะ อันนี้ก็ดูรายละเอียดเป็นทางการนิดนึงนะฮะ แต่ว่าต้องพูดเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้รับรู้ถึงอนิเมะเรื่องนี้ หรือว่าไม่มีใครรู้จักนะครับ ก็มันไม่ได้ mass ขนาดนั้นนะฮะ มันจะมา mass ช่วงหนึ่งที่เขามาฉายใน Muse Thailand แบบจำกัดเวลานะ น่าจะมีตัว PV หรือว่า Preview อยู่ใน Muse Thailand แต่ว่าตัวเนื้อเรื่องอนิเมะเนี่ย ถ้ามีภาค 2 เขาน่าจะเอาภาค 1 วนกลับมาฉายนะครับ ตอนนี้น่าจะดูไม่ได้นะ คิดว่านะครับ เท่าที่เปิดดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่า Shirokusa นะครับ จะเป็นนางเอกคนที่ 1 นะฮะ มันจะเป็นออกแนวการ์ตูนรัก rom-com อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีตัวเลือกให้พระเอกเลือก แล้วก็จะไปลงเอยกับใครให้เราเดาอะไรประมาณนี้นะ คล้ายๆการ์ตูนเรื่องอื่นๆนะครับ พระเอกก็จะออกแนวเป็นเจ้าพ่อฮาริมนิดนึงนะครับ ชิโร่นะครับ ชื่อสั้นๆที่พระเอกเรียกนะครับ เป็นชื่อที่เรียกจาก Shirokusa นะครับ เขาก็จะเป็นเพื่อนสมัยเด็กของพระเอกนะครับ แต่ว่าพระเอกเนี่ยเข้าใจผิดว่าเป็นผู้ชาย แล้วก็ พอมาเจอกันอีกทีตอน โตเนี่ย ชิโร่เนี่ยเขาก็พยายามรุกไล่พระเอกซึ่ง เป็นอดีตนักแสดงเด็กอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็หายหน้าหายตาไปจากวงการเพราะว่า ครอบครัวเขาประสบอุบัติเหตุ ตัวละครตัวนี้ก็เลย มาวอแวร์พระเอกอะไรประมาณนี้นะครับเธอก็เป็นนักเขียนบทที่มีชื่อมีรางวัลนะครับเธอคิดว่า จะไม่ให้พระเอกเนี่ยมองเธอเป็นผู้ชายแล้วก็อยากจะให้พระเอกสานสัมพันธ์กับเธอนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวรักตลกนะค่อนข้างแบบ มีดราม่านิดๆหน่อยๆนะฮะแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะ มันก็เลยเป็นที่มาของชื่อเรื่องว่าเพื่อนสมัยเด็ก ไม่มีวันแพ้นะครับ จะเป็น รักแรกนะครับของ ตัวพระเอกนะครับ ปัจจุบันในห้องเรียนเนี่ยเขาก็รู้สึกชอบเธออยู่พอสมควรเลยนะ โมเดลที่เป็นของค่าย Banpresto นะฮะเดี๋ยวเรามา ดูกันว่าข้างในเป็นอย่างไรนะครับ ก็น่าจะมีอะไรไม่เยอะนะครับตามสไตล์ Banpresto ไอนิดนึงนะครับ ระหว่างที่ผมแกะนี่ครับทุกท่านก็อย่าลืมนะฮะ ไปร่วมสนุกกันด้วยนะครับผมเขียนคอมเมนต์ไว้ใน ชุมชน ว่าถ้าใครต้องการของรางวัลนะครับผมจะจัดเป็นของรางวัล กล่องสุ่ม อะไรก็แล้วแต่ที่ผมจะสุ่มไปให้ทุกท่านนะครับตอนปีใหม่จัดส่งฟรีแต่ว่าท่านต้องเขียน คอมเมนต์มาว่าร่วมสนุกนะครับส่งมาที่อีเมลผม อาจจะต้องขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรนิดนึงนะครับ ถ้าใครสะดวกให้นะเพราะว่าจำเป็นมากๆในการจัดส่งของรางวัลไปให้นะฮะแต่ว่าผมจะให้ส่งมาทางอีเมลถ้าใครเนี่ย ไม่สะดวกก็ไม่ต้องส่งมานะครับก็อาจจะตัดสิทธิ์ตรงการรับรางวัลตรงนั้นไปแต่ถ้าใครสะดวก ก็แนะนำนะครับให้ส่งมา ข้อมูลจะถูกเก็บเป็นความลับไม่ได้เอาไปทำอะไรนะครับ ทุกท่าน ไม่ต้องกังวลนะครับก็ปิดรับวันที่31นี้นะฮะเป็นต้นไป แล้ววันที่1ผมจะทยอยจัดส่งให้นะครับ โอเคเรากลับมาสู่การรีวิวโมเดลกันต่อนะครับอันนี้ก็จะเป็นโมเดลที่เป็นแบบว่า ตัวเดียวเลยอะ่ะ มีฐานอันเดียวง่ายๆนะครับ ก็ แกะออกมา ฐาน จะเป็นสีขาวนะครับจะต่างกับ Banpresto ตัวอื่นๆที่เป็นสี ดำหน่อยนะฮะ ก็อันนี้นะครับฐานสีขาวนะครับ เขียนว่า Bandai Spirit เหมือนกัน Made in China นะครับ สีขาวอย่างนี้นะครับ มีช่องเสียบนะครับ เป็นเครือของบันไดนะ Banpresto Bandai Spirit เขียนอยู่นี้นะฮะ ต่อมาก็ จะเป็นในส่วนของ โมเดลของคุณชิโร่นะครับ ชิโรคุสะนะครับ ก็อันนี้ มือไม่ได้ถืออะไรนะ มันทำเป็นท่าใน action ใน ของโมเดลตัวนี้เฉยๆนะครับ นี่หน้าตาประมาณนี้นะ สองกางเกงในหน่อยครับ ถ้า ผู้หญิงที่เป็นนางเอกอะส่วนมากจะเป็นสีขาวนะครับ จะมีน้อยมากๆที่เป็นสีดำนะ ไม่รู้เพราะอะไร อาจจะเป็นตั้งค่ามาตรฐานให้แบบว่าสดใสบริสุทธิ์เด็กๆอะไรอย่างนี้นะ ข้างหลังนะครับ ทรงผม ระวังตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ต้องเยอะมากนะ เป็นเส้นผมนะครับ เขาก็ทำมา โอเค เราก็ เสียบขาลงไป ตรงนี้ เจ็บ ไม่ค่อยแม่นนะฮะ กดลงไปนะครับ โอเค โอเค มันก็จะแน่นนะครับ นี่ ก็เป็น โอซามาเกะ เนี่ย rom-com นะฮะ มันเขียนอยู่ที่ชื่อเลยนะ rom-com where the childhood friend one lost นะฮะ one sin one disten อะไร ผมก็อ่านไม่ค่อยถูกนะ ภาษาอังกฤษ แต่ก็พอจะเดาๆได้หรือว่าแปลได้นะครับ ตามบริบทเนื้อเรื่องนะ เพื่อนสมัยเด็กไม่มีวันแพ้นะครับ เป็นตัวละครที่ชื่อว่าชิโร่หรือว่า Shirokusa นั่นเองนะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun กันด้วยนะครับ และอย่าลืมไปส่งข้อมูล ร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดของรางวัลและคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ถ้ายังไงวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ